สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับฟิล์มรถมือสองสภาพดีนะครับผมนึกถึงรถมือสองดีๆต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้นะครับผม เอาใจสายสปอร์ตนะครับสายขับในเมืองเท่ๆนะครับ เจ้าตัวนี้เลยตอบโจทย์พี่ๆแน่นอน Mazda 2 1.3C hatchback นะครับผมปี 2021 นะครับผมสีเทาหล่อๆดุๆแบบนี้นะครับผม ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,400 นะครับผมฟังไม่ผิดนะครับ 6,400 ราคาเต็มเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับผมวันนี้พิเศษแล้วรถปี 2021 รถปีใหม่ด้วยนะครับผมเลขไมล์แค่ 30,000 เท่านั้นเอง ได้เจ้า Mazda ไปขับเลยหล่อๆแบบนี้นะครับผมนี่ชุดแต่งนะครับมีมาให้แล้ว The Extreme นะครับผมนี่สเกิร์ตรอบคันนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผม หล่อๆแบบนี้นะครับไม่มีแตกร้าวนะครับปีใหม่ด้วยนะครับไมล์น้อยไมล์ 30,000 ด้วยคันนี้ผมบอกเลยนี่ชุดแต่ง Extreme นะครับโลโก้ Extreme อยู่ครบนะครับเดิมๆนะครับผม อยู่ครบรอบคันนะครับโลโก้ Mazda เป็นสีโครเมียมนะครับผมให้ความหรูหรานะครับผมแล้วก็ดูเรื่องของฝากระโปรงนะครับไร้รอยบุบนะครับ รอยลักยิ้มนะครับไม่มีนะครับเรื่องของฝากระโปรงนะครับ รอยตรงรอยต่อรถแนบสนิทนะครับผมนี่ไม่มีห่างนะ สีแน่นๆนะครับผม นี่สีบางๆแบบนี้เลยดูได้เลยไฟหน้าข้างนี้ก็เป็นโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ชุดแต่งนะคันนี้ผมบอกเลยชุดแต่งรอบคันนะสปอยเลอร์หลังมีมาให้นะครับผมกันชนด้านหน้ามีมาให้นะครับผมเป็นชุดแต่ง Extreme นะครับผมเรื่องของซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยเป็นไงแม็ก อันลอยนะครับผมสีเงินนะครับด้านหน้าได้เป็นระบบดิสเบรกนะครับ ABS มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมยางเป็นยางดันลอปนะครับปี 2021 นะครับผมใช้ได้ยาวๆ ซุ้มล้อโป่งล้อเป็นไงดูได้เลยนะครับโครงสร้างนะครับผม เดิมๆนะครับเบ้าโช้คตัวโช้คนะครับมี mark สีโรงงานให้เห็นนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้เรื่องของซุ้มโช้คนะครับผมแล้วก็ กระจกนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวกระจกมองหลังมีไฟเลี้ยวในตัวเนาะแล้วก็มือเปิดประตูนะครับสีเดียวกับตัวโครงสร้างนะครับได้เป็น smart keyless ไปแล้วนะครับเรียบร้อย นี่ปุ่ม smart ก็เปิดรถอัตโนมัตินะครับผมนี่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถเข้ารถได้เลยนะครับผมคันนี้ก็ถ้าเดินไกลก็ล็อกเองอัตโนมัตินะครับผมคันนี้ไม่ต้องใช้กุญแจแบบเสียบให้ยุ่งยากรถปีใหม่แล้วปี 2021 แล้วนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับผม เรื่องของโครงสร้างเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงอ่ะน็อตเสา A เป็นไง ใสๆแบบนี้นะครับ สีเดียวกับตัวโครงสร้างนะครับผมน็อตเสา A ไม่ต้องพูดถึงเลยว่ากลมกริบแค่ไหนนะครับผมทางโค้งทางขึ้นบันไดนะครับ ประดับด้วย Mazda อย่างนี้สีโครเมียมนะครับผมตัดกับสีตัวรถนะครับผม นี่ลามมาถึงเสา B เลยเรื่องโครงสร้างต้องดูละเอียดนะครับผมนี่โครงสร้างต้องเดิมอย่างนี้นะ หัวน็อตหัวนงหัวน็อตนะครับ ต้องเป็นสีเดียวกันนะครับผมนี่ แบบนี้สปอตเบสอาร์คอยู่ครบนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้นะครับคันนี้ ต้องบอกเลยว่าใหม่มากเบาะหนังนะครับผมสีแดงสดๆแบบนี้เกียร์ออโต้นะครับผม แอร์นะครับปรับได้นะครับผมพร้อมจอ touch screen มีกล้องถอยพร้อมเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยแอร์แบ็กรอบคันคันนี้ นี่มีปุ่มบังคับโหมด จอ touch screen อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่วางแก้วนะครับมีมาให้ 2 ที่ 2 จุดนะครับ แล้วก็เรื่องของโหมดสปอร์ตนะครับผมก็มีมาให้สำหรับใครที่ชอบความเร็วนะครับผมก็มีโหมดสปอร์ตมาให้เช่นเดียวกัน ด้านหลังนะครับผม นี่เบาะปรับพับได้นะครับผม ประมาณนี้นะเบาะปรับพับได้เลย ดูได้เลยนะครับผมใสๆเนียนๆแบบนี้เบาะปรับพับได้แบบนี้นะครับผม นี่เบาะผมยกขึ้นให้ข้างหนึ่งแล้วกันนี่ประมาณนี้ เบาะปรับพับได้นะครับผมแล้วก็ ง่ายๆเลยนี่ เดี๋ยวผมปรับพับลงไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้ไปดูด้านหลังด้วย เรื่องของนี่ครับ ระบบเบรกก็ด้านหลังเป็นดำนะแล้วก็แม็กอลลอยนะครับ สีเงินนะครับตา Mazda นะครับผม ครบๆแบบนี้นะยางดันลอปแท้ๆเดิมๆนะครับผมนี่แล้วซุ้มโช้ค ซุ้มโช้คนะครับผมเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยแห่งการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับผม เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะครับทั่วทั้งประเทศนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยชุดแต่ง Extreme นะครับผมนี่ Extreme นะครับผมรอบคันสปอยเลอร์หลังดูเป็นไงให้ความสปอร์ตจัดเลยจ๋าๆเลยคันนี้เบรกดวงที่ 3 มีมาให้แล้วคันนี้ลายเส้นสวยๆนะครับผมพร้อมกับรอยตรงรอยต่อรถนะครับดูได้เลยว่ามันใหม่แค่ไหนรถปี 2021 นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆอย่าช้านะผมบอกเลยคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพูดได้ว่าอย่าช้าจองได้จองนะครับจัดได้จัดนะครับจบได้จบคันนี้ไฟเดิมนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับ ไม่มีแตกร้าวนะครับผมไฟดักไฟลงไฟหลังนะครับผม มาพร้อมเซ็นเซอร์กล้องถอยนะครับ4จุดนะครับด้านหลังนะครับรอบคันนะครับแบบนี้เลยสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับดู รอแบบนี้ดูกล้องถอยเขาก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ชุดแต่งด้านหลัง Extreme เรียบร้อยนะครับมีมาให้นะครับครบนะ นี่ Skyactiv นะครับเครื่องยนต์ เจ้า Mazda 2โลโก้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังอยู่ครบนะ สวยๆอย่างนี้ผ่อนแค่ 6,400 นะเพื่อนๆพี่ๆผ่อน 6,400 นี่ผ่อนถูกมากนะครับผมบอกเลย คันนี้แล้วได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยด้วยดูได้เลย ดูสภาพล้อ ผมให้ดูสภาพล้อบอนี่ไม่มีการชนนะครับไม่มีการเจิมไม่มีการขูดขอบใดๆนะครับผม สวยๆใสๆแบบนี้นะครับ Mazda นะครับ พี่ๆนะครับที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0648436587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผมออกรถได้ทุกอาชีพนะครับออกได้ง่ายออกได้เร็วนะครับผมปรึกษาปัญหาได้ทุกเคสนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในหน่อยดีกว่านะครับกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับผม ประมาณนี้ นี่กุญแจเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ smart keyless อ่ะ แล้วก็เรื่องของโครงสร้างนะครับเสาบีฝั่งคนขับนะครับผมนี่เป็นไงสายไฟเก็บเนียนเก็บเอี่ยมครับผมเดิมๆแท้สติกเกอร์ต้องอยู่แบบนี้นะถ้าสติกเกอร์ไม่อยู่สันนิษฐานได้เลยว่า อาจจะเป็นเปลี่ยนมานะครับหนุ่มแผ่นพุงแผ่นเพจนะครับ อยู่ครบนะ ประมาณนี้นะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับผมบอกเลย ครบใสๆนะครับเบาะตัวนี้จะได้เป็นเบาะ manual นะยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ ก็ตัดสินใจเอา นี่ ตรงช่วงฝาประตูนะครับจะเป็นหนังนะครับสีแดงสดๆสวยๆเลยด้านนี้ก็จะเป็นปรับกระจกนะครับไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ปรับกระจกเปิดปิดได้นะครับผม ช่องแอร์เป็นแบบกลมสวยนะครับตามสไตล์สปอร์ตรถสปอร์ตนะครับผม i-stop นะครับมีมาให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่จอดรถติดไฟแดงนะครับรถจะดับเองนะครับ อ่ะปุ่มนี้ก็มีมาให้แล้ว i-stop การล้อลื่นล้อถลายก็มีมาให้แล้วนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผม นี่ดู พวงมาลัยนะครับปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับในพวงมาลัยได้เลยแอร์แบ็กรอบคันแบบนี้ปุ่ม push start นะครับมีมาให้แล้วอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าตัวรถนิดนึงแล้วกัน อ่ะ มาอยู่ในตัวรถแล้ว นี่สตาร์ทให้ดูเลย โอ้โหหน้าปัดเรือนไมล์จอดิจิตอลนะครับไมล์ 32,000 นะครับ คันนี้ผ่อน 6,400 นะผมย้ำนะผ่อน 6,400 ได้รถปี 21 ไมล์ 30,000 ไปขับด้วยคันนี้โคตรคุ้มผมบอกเลย คุ้มจริงๆนะคันนี้นะครับผม บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับผมดู จอนะครับดูเป็นไง และที่สำคัญจอเขาลูกเล่นเขานะครับผม คอนโซลด้านหน้านะ เป็นสีดำนะพูดถึงคอนโซลด้านหน้าก่อนเป็นสีดำนะครับตกแต่งได้สวยมากเก๊เกอะดิชักนะครับเอกสารอยู่ครบนะครับผมคู่มือ ประมาณนี้นะครับผมนี่ช่องแอร์เป็นแบบรูกลมนะครับให้สไตล์สปอร์ตนะครับแล้วจอเป็นแบบนี้เลย นี่ และมีปุ่มสปอร์ตปรับให้นะครับผมนี่ ใครที่ชื่นชอบความเร็วก็ปรับปุ่มสปอร์ตได้เลย หัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์หุ้มหนังนะครับสีดำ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 ด้านนะครับผมแล้วก็มีช่องชาร์จไฟ USB มาให้ถึง2ช่องนะครับด้านในแต่ไม่รู้พี่ๆจะเห็นกันไหมนะเพราะว่ามันมืดมากอ่ะ2ช่องด้านในแล้วก็ปุ่มนะครับผม outlet นะครับชาร์จไฟมีมาให้แล้วนี่ ที่ผมว้าวเลยก็คือตรงนี้นะครับคอนโซลกลางนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้เป็นปุ่มนี่ปรับเสียงเพิ่มเสียง volume ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ตัวนี้ก็เป็นปรับเสียงนะครับผมนี่ดังไหม เครื่องเสียงดังครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนช่องนะครับ นี่ปรับเปลี่ยนช่องนะครับตรงนี้ได้เลย นี่เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนอะไร AM FM นะครับบลูทูธนะครับ USB 1 USB 2 นะครับคันนี้มีให้แล้วเดี๋ยวผม test กล้องถอยนิดนึงแล้วกัน นี่นะครับกล้องถอยนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้นะครับบอกระยะนะครับผมเสียงเตือนร้องชัดเจนนะครับไม่มีตรงไหนเสียหายใดๆแน่นอน ประวัติศูนย์แน่นอนรถคันนี้รับประกันโครงสร้างให้เลยด้านบนเป็นสีเบจนะครับผมสวยๆมีรอยเจิมมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมนี่ด้านบนใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลย ไฟติดครบทุกดวงนะครับไม่ต้องห่วงเลย นี่ติดครบทุกดวงสว่างชัดเจนแน่นอนนะครับผม ภายในก็ประมาณนี้กว้างใหญ่ไพศาลออปชั่นจัดมาให้เต็มความปลอดภัยระบบ ปัดน้ำฝนออโต้นะครับเมื่อฝนตกนะครับมีระบบตัวนี้ให้นะครับผมอัตโนมัตินะเมื่อมีฝนมากระทบกับกระจกนะครับปัดน้ำฝนก็จะทำงานออโต้นะครับคันนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดู เรื่องเครื่องตัดไปดูเรื่องเครื่องกันนิดนึงแล้วกันนะครับผม อ่ะวาร์ปมาแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับผม ดูได้เลยเครื่องยนต์ Sky Active G นะครับตัว 1.3 จะเป็นเครื่องยนต์ Sky Active G นะครับผมคันนี้ได้เป็น Sky Active G มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูสภาพห้องเครื่องผมอยากจะบอกพี่ๆจริงๆว่ามันโคตรใหม่นะครับไม่มีสนิมแต่อย่างใดรอยประกงประเก็นนะครับแนบสนิทนะครับไม่มีน้ำมันหลุดเยิ้มแน่นอนดู mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับผม เรื่องโครงสร้างนะครับเบ้าโช้คนะครับมีสะเก็ดเม็ดอาร์คให้เห็นนะครับต้องมีให้เห็นนะ ประมาณนี้เลยนะครับน็อตยึดฝากระโปรงนะครับผม ต้องสีเดิมนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม ไล่ฝากระโปรงมาเลย นี่ฝากระโปรงด้านหน้านะต้องเรียบเนียนสวยๆแบบนี้นะครับผมเม็ดกลมนะครับอยู่ครบนะครับรูระบายอากาศนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ตัวยึดฝากระโปรงน็อตต้องสีเดียวกันนะครับ พี่ที่อยู่ต่างจังหวัดก็ตัดสินใจออกรถได้เลยนะครับผมดูคลิปนี้จบนะครับผมโครงสร้างผมพาดูหมดนะครับรถเดิมไม่เดิมดูยังไงครับผมในวันนี้ผมจัดให้ดูเลย เดิมแท้นะครับต้องคานคัสซีด้านข้างนะครับแก้มซ้ายแก้มขวานะครับต้องตรงไม่บิดเบี้ยวนะครับผมกระจกไฟเดิมนะครับผมตัวนี้กล่องฟงกล่องฟิวพร้อมคอกรองอากาศนะครับไม่มีรั่วไม่มีร้าวนะครับผมดูได้เลยสติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบสติกเกอร์ฝาหม้อน้ำมีให้เห็นนะครับผมนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันผมเช็คให้แล้วนะครับผม274จุดนะครับเครื่องเกียร์ของเหลวนะครับผมเช็คให้หมดแล้วเรียบร้อยคันนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแน่นอนถ้าพี่ๆสนใจนะครับเจ้า Mazda 2 นะครับคันนี้นะครับ 1.3C hatchback นะครับผมราคาเต็มเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,400 นะครับ พี่ๆสายในเมืองนะครับห้ามพลาดเลยนะครับพร้อมชุดแต่งมาแล้วรอบคันนะครับผมบอกเลยตัวนี้น่าสนใจมากนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ติดตามด้วยนะครับว่ารถรุ่นต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับผม สำหรับคนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ 0648436587 นะครับฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผมโอเคประมาณนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ